สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เส้นทางความสุขกับ GC นะครับโดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนครับความสุขของเราวันนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชมครับสุขกายสุขใจสุขตาอิ่มปากอิ่มท้องครับเพราะว่าผมพาท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเทคนิคระยองที่นี่คือห้องอาหารใบชมวงนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะขอรีวิวนะครับ เมนูเด็ดของห้องอาหารใบชมวงนะครับแม้ว่าในช่วงนี้นะครับช่วงที่ถ่ายรายการอยู่เนี่ยเป็นช่วงโควิดนะครับ วิทยาลัยเทคนิคระยองก็ปิดร้านอาหารใบชมวงก็ปิดเราไม่ได้รับบริการให้ประชาชนมานั่งรับประทานได้ แต่ ทางวิทยาลัยเทคนิคก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับน้องๆนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ร่วมมือร่วมใจกันเอาเมนูที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับในห้องอาหารใบชมวงเนี่ยมาพัฒนาในที่สุดนะครับเราพบว่าเรามีพระเอก นางเอกเยอะแยะเลยหนึ่งในพระเอกนางเอกนะครับที่เราจะนำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับแกงหมูชมวงนะครับแช่แข็งเย็นเย็นเจี๊ยบเลยแช่แข็งนะครับ ส่งถึงบ้าน ขาดอย่างเดียวคือเสยถึงปาก ส่งถึงบ้านท่านทั่วประเทศไทยอยู่ต่างประเทศนี่ก็ต้องหาเพื่อนญาติที่นี่แล้วก็ส่งไปให้แต่ว่าในประเทศไทยอยู่ที่ไหนส่งได้หมดและส่งในแบบรถตู้แช่แข็งออกจาก freezer ที่นี่ใส่รถตู้แช่แข็งไปเมื่อถึงมือท่านเย็นแข็งอย่างเดิมไม่เสียไม่เสื่อมคุณภาพเลย นะครับแกงหมูชมวงที่นี่นะครับรับรองนะครับอร่อยจริงๆท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือแกงหมูชมวงที่เปิดออกมาให้แล้วนะครับเปิดออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้ว แกงหมูชมวงเนี่ยมาจากต้นชมวงนะครับต้นชมวงก็จะเป็นพืชพื้นถิ่นของแถบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกของประเทศไทย ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับหรือภาคใต้ของประเทศไทยก็จะมีใบชมวงขึ้นเยอะแยะหมดเลยลาวเขมรเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียมีต้นชมวงขึ้นหมดเลยนะครับต้นชมวงเนี่ยนะครับขึ้นอยู่ในภาคตะวันออกกับภาคใต้ของไทยเนี่ยเยอะมากแต่โชคดีที่ว่าภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยก็มีต้นชมวงขึ้นด้วยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะขึ้นอยู่ริมน้ำลำคลองเขาชอบไอ้ความเย็นความชื้นแฉะนะครับสูงได้ตั้งแต่15ถึง30 เมตรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีใบเนี่ยนะครับผลิใบออกมาตลอดใบของใบชมวงเนี่ยจะมีความหนากว่าปกตินะครับมีหลายขนาดนะครับท่านผู้ชมครับมีหลายไซส์หลายขนาดมากเลยใบใหญ่ใบอะไรต่างๆนี่คือ ตัวอย่างของกิ่งชมวงที่หักมาให้ดูนะครับที่นี่จะใช้นะครับ ใบที่2ที่3จากข้างบนนะครับส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะไม่ได้ใช้ยอดในขณะที่ทางภาคใต้เนี่ยนะครับนิยมเอาใบอ่อนยอดอ่อนเนี่ยที่เรียกกันว่าใบเพสลาดนะครับนี่ทางภาคใต้เนี่ยใบอ่อนอย่างเงี้ยเรียกว่าใบเพสลาด ก็จะเอาไปจิ้มน้ำพริกได้เอาไปทำยำได้นะครับเอาไปกินอื่นได้ขณะที่ใบที่2ที่3เนี่ยซึ่งมีความแก่กว่าเขียวเข้มกว่าเนี่ย ก็จะนำเอามานะครับใช้ทำกับข้าวที่นี่นะครับ แกงหมูชมวงเป็นแกงที่ไม่มีกะทิเขาจะใช้หมู3ชั้นนะครับใช้หมู3ชั้นเนี่ยนะครับผัดลงไป กับพริกแกงนะครับพริกแกงเนี่ยนะครับก็จะเป็นสูตรของใครของมันนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะมีพริกแห้งนะครับพริกแห้งโขลกเข้าไปนะครับหอมแดงโขลกเข้าไปกระเทียมโขลกเข้าไปข่าโขลกเข้าไปนะครับแล้วก็บางที่เขาก็ใส่กะปิด้วยนะครับแต่ผมไม่ทราบสูตรของที่นี่เพราะเป็นความลับนะครับแต่ว่าอร่อยจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรหลักๆของคนโบราณโบราณก็จะบอกว่าเนี่ยต้องมีพริกแห้งหอมกระเทียมข่ากะปินะฮะ ผัดโขลกให้ละเอียดเนี่ย ผัดลงไปกับหมู3ชั้น จนกระทั่งเข้าเนื้อนะครับผัดกันให้หอมเลยแล้วก็เติมน้ำนะครับแล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆแล้วจากนั้นก็ฉีกใบชะมวงเนี่ยนะครับใบชะมวงก็จะเก็บเนี่ยใบที่2ที่3สมมติใบนี้นะครับเราก็ฉีกแล้วก็ลูดก้านกลางออกนะครับนี่ลูดก้านกลางออก เมื่อลูดก้านกลางออกแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะฉีกเนี่ยนะครับเป็นใบๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยฉีกใส่ลงไปนะครับ ในแกงนะครับในต้มหมูชมวงจากนั้นเขาก็จะต้องปรุงรสเนี่ยจะเติมน้ำตาลน้ำปลาอะไร ทั้งหมดนี่เป็นเคล็ดลับครัวใครครัวมันนะครับแต่ว่าที่วิทยาลัยเทคนิคระยองโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ร้านอาหารใบชมวงเนี่ยนะครับก็มีการทำนะครับ แกงหมูชมวงที่ต้องบอกว่าอร่อยล้ำจริงๆนะครับแกงที่นี่ผมเคยชิมแล้วนะครับเคยมาถ่ายรายการแล้วก็ต้องกราบว่าอร่อยอร่อยมากๆตอนนี้เนี่ยนะครับความอร่อยเนี่ยไม่ต้องมาถึงที่วิทยาลัยเทคนิคระยองแต่สามารถส่งตรงถึงบ้านท่านในราคา150 บาทนะครับต้องการจะสั่งผมจะขึ้นข้อความนะครับให้ท่านติดต่อสั่งซื้อได้ตรงเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้แล้วก็ส่งได้ถึงที่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเมนูอาหารอร่อยของที่วิทยาลัยเทคนิคระยองห้องอาหารใบชมวงครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เส้นทางความสุขกับ GC โดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสนะครับผมมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่า อร่อยสะอาดประหยัดนะครับเพราะว่า150 บาทเนี่ยครึ่งกิโลนะครับทานได้หลายมื้อนะครับแล้วก็สมควรที่จะมีติดตู้เย็นเอาไว้นะครับแขกไปใครมาก็เปิดออกมาอุ่นแล้วก็รับประทานได้เลยครับ วันนี้ก็กราบลาแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ